วันนี้มาร้องต้องรอดเพื่อหาค่าเทอมให้กับลูก
ใช่ครับ
ลูกกี่คนอายุกี่ขวบ
ลูกสามคนครับ
อ่าภรรยา
ก็ ภรรยาเจ็ดครับ
โอ้โอ้โอ้
ภรรยาคนเดียวครับ
คนเดียว
ปัจจุบันมีภรรยาคนเดียว
เดี๋ยวนะมีลูกสามคนแล้วอายุเท่าไหร่กันบ้าง
อ่าคนโตเนี่ยยี่สิบครับ
ครับ
ยี่สิบแล้วก็อ่าสิบขวบแล้วก็แปดขวบครับ
โอ้โหยังอยู่ในวัยกำลังเรียนอยู่ทุกทุกคนเลย
ใช่ครับ
โอ้โหนี่โควิดพี่คิงก็กระทบเยอะเลยสิ
กระทบเยอะครับก็ที่เราโดนตั้งแต่รอบแรกครับโดนเรื่องโควิดก็ที่ว่าขายของเงินเก็บอะไรมันหมดแล้วเราก็สู้ๆชีวิตมาก็ขายของออนไลน์
อืม
ประทังมาเรื่อยๆพอจะเริ่มฟื้นตัวเราไปเปิดธุรกิจร้านกุ้งเผา
อืม ครับ
ที่ประจวบแล้วก็ โดนสั่งปิดอีกครั้งโควิดตั้งแต่เมษามาก็เลยตอนนี้ก็
อืม
รื้อหมดแล้วก็ โดนผลกระทบไปตอนนี้ก็เหมือนเป็นพนักงานหาเช้ากินค่ำนะครับก็ทำมาใช้ไป
งั้นแปลว่าเงินเก็บอะไรที่เราเก็บมาทรัพย์สินนี่ตอนนี้ก็หายไปหมดเลย
หมดแล้วครับ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้ ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้า ทั้งทั้งไม่เจตนาแต่ปัญหาก็มาจนได้ จึงอยากให้น้องช่วยมองด้วยความเห็นใจ อุปสรรคจะมีเท่าใดขอใจเรายิ้มให้ กัน ลำบากยากเข็นเช้าเย็นขอให้เห็นหน้า เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์ อยู่เป็นแรงใจเติมไฟให้กันและกัน เพียงเรามีเราเท่านั้น สร้างฝันให้สม ดังไฟ เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องอย่าแค่สายตาคนมอง อย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย อย่าเพิ่งด่วนลา เมื่อเจอปัญหาใดๆยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้ เป็นยาชุมใจคนจน เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องอย่าแค่สายตาคนมอง อย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย อย่าเพิ่งด่วนลา เมื่อเจอปัญหาใดๆยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้ เป็นยาชุบใจคนจน
เป็นยังไงฮะการร้องครั้งนี้คิดว่าเราทำได้ดีแค่ไหน
มันมันมีจังหวะจังหวะที่อารมณ์มันดิ่งฮะแล้วก็
อ๋อมันดิ่ง เสียงมันเลยเป๋ๆไปหน่อย
ครับ
จังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
<chuckles>
มันไปคิดปมชีวิต
อ๋อ
ปมตอนนี้หรือปมตอนไหนหมายถึงในตอนยุคโควิดนี้ใช่ป่ะ
เป็นไงพี่
มันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นจังหวะคำไหนที่มันรู้สึกมัน มันทำให้เรา แย่ไปเลย
อืม คิงเหนื่อยใช่ป่ะลูก
อืม
คือมันรู้สึก รู้สึกว่า พอเราเป็นเสาหลักแล้ว มันต้องผ่านไปให้ได้
อืม
เพราะว่า ภาระทุกอย่างเราเป็นคนสร้างมันมาเอง แล้วเราไปโทษใคร เราไปด่าใครไม่ได้
อืม
พอร้องเพลงเกี่ยวกับพวกเนี้ยเกี่ยวกับชีวิตเนี่ย มันก็จะถูกตีขึ้นมาตลอด
อืม
อืมเข้าใจ
ก็ต้องบอกว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่คิงนะครับ ถึงแม้ว่าจะผ่าน เรียกว่ายังอยู่ในเหตุการณ์ที่มันยังกดดันอยู่นะครับเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เหมือนให้กำลังใจตัวเอง
ครับ
มันก็เลยรู้สึกว่าการร้องไปแต่ละคำมันแหมมันมันบีบคั้นหัวใจเหลือเกิน
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.